เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังรายละเอียดขั้นตอน
ครับ
ผู้ใดสิเอาไปใช้ก็เอาไปใช้แล้วบ่แพง โอมกุ๊กกุ๊กเกียกเกียกโอมเฮียกเฮียกโอมจนเสินข้าพระเจ้า อยู่ใต้ลุ่มฟ้านั่นล่ะ มาบอกเลข
อ
ไปืเอาเลข
ม
มาบอก เอาที่เตรียมมาก็ได้
ธง เอาสั่งทางวัดได้บ่มีผู้เฮ็ดให้บ่
ก็สร้างย้าย นี่ล่ะย้ายที่เพิ่นเคยเห็นกับเจ้านี่
อื
ส่งราหูเหรอครับปู่
ม เออมาแต่งเสียเคราะห์นำปู่แหมพระเจ้า
แต่งแก้เสือมันก็อันเดียวกันนั่นล่ะ
โอ
หนูก็อยากแต่งนำอยู่
ที่จริงมัน้อันเดียวกันในคำว่าราหูราหูเทวดา
เออ
มันก็อันเดียวกันนั่นล่ะ
ค่ะเพื่อมีโชคมีลาภขึ้นเนาะปู่เนาะอันกระทงเพิ่นจักบาทคุณยาย
ว่าให้คน200นี่แหล้ว
อื
บ่มีเนาะ
เดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยมาทำเนาะ
อ่า
ก็เพื่อน
เบิกทราบก็อยากเฮ็ดนำแหมปู่
เรา บางหนึ่งหันไป ผ้าพา อันต้นเสือกอยู่นะข้าเจ้าก็เลยไปของพม่านะ
บ่ค่ะ
โอ้ฟ้าผ่าป่ะ
ผ้าพาก็เลยไปเพิ่งไปเอาหาควันผ้าพา
ขวัญฟ้าผ่า
แล้วหน้าแรกยังว่าสิไปเอาสิไปตัดออกมันตายแล้วล่ะกำลังเริ่มจะตายแล้ว
อืม
ผ่าต้นไม้นี่แหละครับปู่
ต้นไม้ใหญ่น่ะเพี้ย
โอ้
ต้นเสือกใหญ่น่ะ
ครับ
อืม
มาสิไปเบิ่งขวน ผ้าพามันเป็นน้ำมันก็เบิ่งบ่ได้แล้ว
มันอยู่ในน้ำเหรอครับปู่
ให้น้ำกลมน้าข้าเจ้าน่ะเนาะ
โอ้
น้ำน้าน่ะ
โอ้
คนมันหนาแรงคนละ โอ้เพื่อน
คือ
อยู่นี่เอาเลขไก่ผสมกันเอาเลขขันหลังบ่บอกข้าเจ้าบ่บอกเจ้าของน้าข้าเจ้า
โอ้จะไปเอาเลข
เอาลึกๆแล้วก็ยังจะไปได้ขวัญผ้าพา ทั้งอยากได้ อัน เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังรายละเอียดขั้นตอน
ครับ
ผู้ใดสิเอาไปใช้ก็เอาไปใช้แล้วบ่แพง บ่สั่งว่าลิขสิทธิ์
อะไรครับปู่สูตรเหรอครับปู่
มันเป็นหยัง
สูตร
โอ้สูตร
ปู่ เอ้าสูตรแบบใดปู่
เอาแต่สิเว้าสู่ฟัง
ครับ
ประการแรกก็ว่านะโมแล้วก็เสินผีเอาผีเป็นก้อนเทวดาลำหลัง โอมกุ๊กกุ๊กเกียกเกียกโอมเฮียกเฮียกโอมจนเสินข้าพระเจ้า และผู้ซื้อเจ้าของนั่นล่ะ ขอเสินเท้าคำหยาโตลุอยู่หัวเมืองนางคำเบิงโตลุอยู่หัวบ้านผีอยู่ให้ก็ได้บ่หาผีอยู่นาก็ได้บ่ฮอดผีให้ผีนาผีหัวผีสวนผีพระผีเน้นผีเทียนผีเฒ่า ผีเจ้าผีนายผีอาหักของสันผีบ้านผีเมืองผีพ่อผีแม่ผีเต่าแก่ผีลูกผีหลานผีตายอยู่กลางดงผีผงตายอยู่กลางป่าผีผ้าพาผีกล้วยสนผีตายอยู่แถวนนทางสารพัดผีพ่อผีแม่ผีลูกผีหลานผีผีทั้งหลายเอ้ยอยู่ใต้ลุ่มฟ้านั่นล่ะ มาบอกเลข
อ
ไปืเอาเลข
ม
มาบอกคอย ผีให้บ่ให้มาฆ่าผีนาบ่ให้มาของพี่น้องบ่ให้มาจ้องผีพี่น้องคงเสื้อบ่ให้มีบ่ให้ผีมาเฮ็ดบ่ให้เป็ดมาทำ บ่ให้กลับมาต้อง จะเป็นพระอาทิตย์มาปิดฟันจะเป็นพระจันทร์มาปิดปากจะเป็นพญานาคมาปิดหูจะเป็นพระบิดามาปิดกายมาปิดใจ อันนี้เอิ้นผีมา บันต่อไปก็บอกเทวดาเอิ้นเทวดานั่นแหละ พอสังเกตเทวดาแล้วก็ ผู้ข้าขอก้มกราบไหว้ตนพ่อพระอินทากับทั้งเทวาภายบน ให้ลำและดิ่งเยี่ยมผู้ข้าก็ได้เตรียมใต้ขันสมาเทียนทูปมีทั้งกันหากันแปดพร้อมนะโมน้อมนมัสการ กำไฟใต้ตนแม่ธรณีคอยมีใจจิตคิดเอ็นดูตนขา วันท่าน้อมพน้อมแน่ให้ได้เพิงท่าบุญเถิงทรงธรณีพำพร้อม ให้น้ำน้อมและพองแนมให้น้ำไปเอาเลขค่าย3 โต 2 โต รางวัลที่หนึ่งให้ว่าที่เขากำหนดขึ้นที่มนุษย์กำหนดขึ้นนั่นแหละ มาใส่ดินามิตมาติดตามของป้องใจให้ใส่แก้งตัวแดงๆเขียนไว้ใส่งาบ่ป่านแบนบันทึกไว้แน่นแสนสั้นอย่าบันไป คือยังยกตัวอย่างก็ว่างหัน ได้นี่เราบอก เราอีต้นต้นไม่ต้นต้นล่ะมันโดนแล้วเราอีหออะไรที่3 13077เราบอกนะ
ครับ
เราบ่เคยบอกเจ้าเถื่อวันเราไปเกิดแล้วกับนางที่วานี่แหละ มาบอก บัดนี้ก็เลยรวบรวมที่เราบอกกันได้เขียนไว้นะ
โอ้
เราบอก ยายต้นเนี่ยนะ
ครับ
เราบอก2ตัวเด้
ตัวใดคะปู่
นี่เด้88จ้านคนบ่เข้าใจได้เขียนเป็น28 78เราบอก 57กับเฮ็ดให้56
ถูกซ้ำ
อ๋อขึ้นลงด้วยนะครับปู่
อันนี้นางที่วานี่นะนางที่วา มันบอก64กับ24ได้เฮ็ดไว้นะ
ครับ
ยานคนไปเอาแต่ตัวนี้ก็เลยเฮ็ดไว้ บาทนี่
อืม
อยู่ดีอยู่วัดนะ
ครับ
บอก นะ บอก2ตัวนี้ อันนี้ตัวเก่าหรอกนะ
อืม
อยู่วัด2ตัวบอกของไฟบอกตัวเดียว
ครับ
50เอ้ย05มันขวาแต่บอกของไฟ อันนี้บอก2ตัว อย่าลืมอันนี้ตัวเก่าด้วยนะยามมาออกงวดนี่ของยายนี่นะ
ยายไหนครับปู่ครับ
เอายายตกต้นกันยังว่า
ยายตรงโต้นี่หมายถึงว่า
ยายตกต้นแล้วผูกคอตายแขนตกต้น
เพิ่นผูกคอตาย
เปื่อยเบิดแล้ว
โอ้
แต่ว่าใกล้สีแห้งนั่นแหละเน่าเหม็นตายที่ต้นมาได้บุแกมันครึ่งเดือนแล้วอยู่ในยุคนั้น แล้วก็บอกเต้บังคันมันถือให้เรา77สร้างให้คนไปซื้อ67 27เอาแค่นี้จะไม่เอาหลายอันนี้เราก็บอก อันนี้ขึ้นให้ เรียบร้อยแล้วย่านคนไม่เข้าใจ
โอ
อืม้
เนี่ยเขียนไปเรียบร้อยแล้ว
งวดนี้บ่ปู่ งวดนี้เห็นบ่จ้ะ
วันนี้นะ
ผีผูกคอมาบอก
อืม
ผีผูกคอว่ามันผีที่รถตามกับไต่ได้คนละอัน
คนละอันเนาะ
เราบอกสองตัวเนี่ย
บอกตัวไหนครับปู่
อืม
นี่
88กับ28นี่แหละครับ
เขียนไว้ให้เอาย่านคนมู่จากรถ ไว้ไข่เบิดแล้วนั่น เราบอก 88กับ
อืม
57
เพราะนั้น
โอ้สองหาง
ย่านคนบ่เข้าใจคือบางหันมันพลาดคือบางหัน เขาบอกสองหัวหลายแต่ว่าเขา
อืม
ลดเอา บอกคนลดอยู่ บางหันบอกคนให้เฮ็ดจังซี่
ครับ
ของเจ็ดคนเราบอก77เขาก็ลดไปตามสัดส่วน ลดลงมาเจ็ดผีบ่อยหน แล้วก็ถือพอได้ปูนได้ทรายได้นี่ละ
ผีบอกหนคนบอกถึงอืม
โอ้เขาก็เขาถูกก็เลยขนทรายขนอะไรมาถวายแหละครับปู่
พอได้เฮ็ดปูนนี่แล้วก็ปูทั้งบุญละ
โอ้จะได้ปูกระเบื้องเนาะปู่เนาะ
ปูนทั้งคนละก็เล่นในกำลังเฮ็ดอยู่ แล้วก็ตามนี่
มีกี่ผีครับปู่ที่มาบอกเนี่ยครับ
สามอากาเอากระนังนี่ดิ
นางไหนครับปู่
ไผค่ะปู่
นางที่ปลารถต่ำตาย
นางแจ็ค
โอ้
นางแจ็คบอก 64
เพิ่นให้ตัวใดจ้ะปู่
อันนี้แหละเนี่ยเขียนทางใต้น่ะ
หึ
64กับ24
นี่บ่
อันนี้แหละนั่นเขียนให้เขียนแปะไว้ให้เลย
68น่ะ
บอกอันนี้จุวัดของเนี่ย
อันนี้
อ๋อ
บรรทัด
นี่บ่
จุวัด
ที่สอง
นี่บ่
ดอกให้ผีกับ
อ่า
64 64 65
ของถอยเราบอกกัน18ปองถอยเราบอกทีเดียว05นึงเด้
อืม กองถอยนี่คือมาจากไหโบราณโอ้
อืม
โบราณนี่แหละ
กองโบราณบ่ปู่
มันมามันหลงแล้วบ่ถอยบ่นะ
เป็นจั่งใดปู่
หาบางเข้าไป โคตรหัวกันไปกัน
คือปู่
นี่ละ
เพิ่นสิมาสร้างวัดซอยปู่ปู่สิสร้างหยังก็จ้า
แล้วว่า ไปพิจารณาเบิ่ง ต้นไม้มันนี่ โอ้มันก็คือว่ามันก็มีนางไม้ธรรมดา
นางไม้
ที่เงิน บ้องได้ตรงต้นที่ว่า
ครับ
อืม
โอ้ยมันจื้นน้ำนี่นะเอาเขาทา รถเขาเข้าไปบ่ได้
อืม
แต่บางคันก็จอดรถทั้งโค้งไปยาง
โอ
ยุ่มน้ากันเจ้าน่ะ
้ไปสู่ถอดสู่ถอนใช่ไหมครับปู่
สูตรพอลงมานะ นี่แหละมันบอกแค่นี้แล้วก็เสียออกแค่นี้สิจะบอกอะไรแล้วกูเอาให้นี่เท่านั้น
อืม
เนี่ยเอาไปเบิ้งน้ำรถนะมันบอก88กับ57
ครับ
ยายตึกทุน
ครับ
ยายต้นโต
คือเราบอกว่าหั่นแหละเราบอก
แค่ตกต้นจะบอกแค่88กับ57
เออคนนี้
แต่ว่าปู่ก็ขยายกันพลาดเหมือนคราวก่อนใช่ไหมครับปู่
ขยายให้ มันจะบหัน
ก็88ก็เป็น28อย่างนี้แหละครับ
ขาดดาด มันนี่หนึ่งมันสองเรามัก หา จานถือว่าแล้วกันไง ถือย้ายถือเขาใส่ปูน กับอัน ซ้ายกับหินคอย
ครับ อืมอ๋อยาย
นี่พี่ยายนี่แหละนำมาถาม สมอื่นบอกแล้วไปเลย
ที่ผูกคอเนี่ยนะครับ
ไอ้นี่นำมาถาม แต่ว่าลักษณะเรามาเป็นแต่ย่านอย่างน้อยได้ เสื้อกับผูกคอว่าผูกหรอกเขียนคอเลย
โอ้ย
โอ้ คนขาดเจ้าของแต่มันเป็นที่ไม่เป็นไร
ปู่เน้นตัวใดค่ะบัดนี้
โอ้เพิ่น มากขึ้นเนี่ย มียันตกต้น
เพิ่นให้ตัวใดค่ะยายต้นต้น
เอากันไปเดี๋ยวครั้งนี้เด้
88 กับ 57
88กับ57
88อันนี้เขียนแปะไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ คือปู่ขยายให้นะครับ
ขยายให้ยันพลาดกระบังหัน
ไม่ให้พลาดเลยนะปู่เนาะ
พลาดกระบังหันแล้วก็ดีเฮ็ดระบบไม่เบิด แล้วบอกสองตัว นี่ต้นบอกนะ
อืม
อันนี้เขียนให้เลยซื้อนะ
อืม
28กับ78เนี่ย
ครับครับ
แล้วบอกตัวนี้ก็เขียนให้ เขาบอกเขานี้อันนี้เขาบอกแค่นี้
อืม
นี่เฮ็ดให้เนี่ย อัน ของถอยที่ค่อยบอกตัวเดียวศูนย์อันนี้บอกสมมติให้ปีสมมติบอกตัวนี้
โอ้
อันนี้อันเก่านะของแรกต้นบางหัน
แต่ ก็เอาอยู่ใช่ไหมครับปู่
หวยเก่าแต่ก็แต่มันออกของเราเด้
อืม
พอเรา ถามบ่ออกวันนี้ก็
ครับอันนี้ก็เป็นลายมือปู่เลยนะครับผมเอาลายมือปู่มาโชว์เลยจะได้ขลังๆนะ FC เนาะ ครับอันนี้คือ88คือผีผูกคอมาบอกนะครับกับ57เนาะปู่ก็เลยขยายเป็น2878ไปส่วน57ก็เป็น56ไปนะครับ ส่วนผีตังแจ็คก็มาบอก64กับ24นะครับ ส่วนผีที่วัดก็มี18กับ05นะครับที่เหลือก็ปู่ขยายนะฮะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ